ช่วงนี้เศรษฐกิจกลับมาคึกคักแล้วนะคะ ผู้คนจับจ่ายใช้สอย มีการเดินทางท่องเที่ยวกันมากขึ้น เรามาดูกันนะคะว่าสินค้าพรีเมียมแบรนด์ได้ประโยชน์อะไรจากตรงนี้กันบ้างค่ะ วันนี้มิ้นอยู่กับคุณดนัยอรุณกิติชัย ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการสายการลงทุน หรือว่าพี่แอ๊กค่ะ พี่แอ๊กคะพรีเมียมแบรนด์คืออะไรคะ
ครับ Premium Brand ก็คือกลุ่มสินค้านะครับแล้วก็บริการที่มีคุณภาพสูงนะครับตรงตามโจทย์ต้องการของผู้บริโภคนะครับทั้งสินค้าแล้วก็บริการที่มีคุณภาพสูงเนี่ยนะครับมีประวัติต่อเนื่องยาวนานเนี่ยก็จะก่อให้เกิดเรื่องของ brand loyalty นะครับความจงรักภักดีของลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำกลับมาใช้ซ้ำนะครับซึ่งก็ทำให้กลุ่มนี้เนี่ยนะครับสามารถตั้งราคาสินค้าเนี่ยที่มีความพรีเมียมนะครับที่อาจจะสูงกว่าคนอื่นนะครับแล้วก็ยังก่อให้เกิดเรื่องของการกลับมาใช้ซ้ำต่อเนื่องนะครับนอกจากนั้นเรื่องของ
ค่ะ
brand loyalty เนี่ยยังทำให้เรื่องของคู่แข่งเนี่ยเข้ามาแข่งขันได้ยากนะครับเพราะลูกค้ายังยึดอยู่กับแบรนด์ที่มีความพรีเมียมต่างๆเหล่านี้ซึ่งปัจจัยต่างๆเหล่านี้เนี่ยจะเป็นปัจจัยสำคัญ ที่ทำให้นะครับเรื่องของการเติบโตเนี่ยมีความต่อเนื่องไปในระยะข้างหน้าครับ
ค่ะแล้วพรีเมียมแบรนด์น่าสนใจยังไงคะ
ครับเพราะว่าสินค้าและบริการกลุ่มนี้เนี่ยเป็นกลุ่มที่ยังคงเติบโตได้ดีนะครับแม้แต่เรื่องในช่วงที่เรามีการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า กันนะครับเพราะว่ามีเรื่องของอุปสงค์คงค้างค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็เรื่องของเศรษฐกิจนะครับที่อาจจะไม่ชะลอตัวเท่าที่คาดนะครับยังคงขยายตัวได้ดีในปีก่อนนะครับแต่ว่าปีก่อนเนี่ยเรื่องของภาวะตลาดการลงทุนเนี่ยมันยังไม่ค่อยเอื้ออำนวยเพราะว่ามีเรื่องของปัจจัยกดดันจากเรื่องของนโยบายการเงินเรื่องของเงินเฟ้อค่อนข้างเยอะนะครับแต่ปีนี้เนี่ยปัจจัยต่างๆเหล่านั้นน่าจะลดลงไปค่อนข้างเยอะแล้วนะครับแม้ในภาพรวมเนี่ยเศรษฐกิจจะชะลอตัวกว่าปีที่แล้วนะครับแต่ว่าเรื่องของ ความไม่แน่นอนเนี่ยหายไปค่อนข้างเยอะรวมถึงเรื่องของระดับมูลค่าของตลาดหุ้นเนี่ยกลับมาอยู่ในเกณฑ์ที่น่าสนใจนะครับทำให้เนี่ยเราคิดว่าสินค้ากลุ่มนี้เนี่ยน่าจะสอดคล้องกับภาวะเศรษฐกิจในปัจจุบันการเติบโตเนี่ยต่อเนื่องมาเรื่อยๆนะเพียงแต่ว่าตลาดตอนนี้เนี่ยความไม่แน่นอนเนี่ยลดลงนะครับความน่าสนใจเพิ่มขึ้นครับผม
ค่ะ อืมก็คือตอนนี้พรีเมียมแบรนด์เหมาะสมที่จะลงทุนแล้วใช่ไหมคะพี่แอ๊ก
ใช่ครับก็คือถ้าเกิดเรามองไปเนี่ยเศรษฐกิจโลกเนี่ยมีความเป็นไปได้ระดับหนึ่งที่อาจจะไม่ชะลอตัวเท่าที่เราเคยมองไว้ในปีที่แล้วนะครับเรื่องของยุโรปเรื่องของจีนเนี่ยที่เข้ามาเสริมเนี่ยนะครับทำให้ตลาดหุ้นเนี่ยตอบรับในเชิงที่เป็นค่อนข้างบวกนะครับโดยที่นะครับ ในภาพรวมเนี่ยนะครับทำให้สินค้ากลุ่มเหล่านี้เนี่ยราคามูลค่าที่มันเคยลดลงมาเนี่ยเราก็คิดว่ามันเป็นภาวะที่ดีจังหวะที่ดีในการเริ่มทยอยกลับเข้าไปลงทุนได้นะครับผม
อื แล้วเห็นพรีเมียมแบรนด์เนี่ยที่พี่แอ๊กเกริ่นมาตอนต้นมีหลายกลุ่มเลยค่ะ มีตัวอย่างอะไรที่พี่แอ๊กสนใจเป็นพิเศษไหมคะ
ครับ ใช่ เวลาเราพูดถึงความพรีเมียมเนี่ยเราก็จะนึกสินค้า luxury กันเพียงแต่ว่ามันไม่เหมือนกันเนาะนะครับอ่าอย่างเช่นเราพูดถึงกระเป๋าที่มีราคาค่อนข้างพรีเมียมหน่อยกระเป๋าหลุยส์ Hermès นะครับแต่ว่าพรีเมียมแบรนด์เนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องของแฟชั่นพวกนี้เพียงอย่างเดียวมันจะมีเรื่องของสินค้ากลุ่มอื่นๆเช่นเรื่องของ
ค่ะ อืม ค่ะ
สินค้าพวกอย่างเช่นอุปกรณ์กีฬาอย่างของ Nike หรือว่าแบรนด์เครื่องสำอางอย่างเช่นของ L'Oreal นะครับเรื่องของเครือโรงแรมที่เราเห็นเนี่ยมันก็สร้างความน่าเชื่อถืออย่างเช่นในเครือ
อืม
Marriott นะครับ
ค่ะ
เป็นต้นเนาะเราก็น่าจะมันมีอยู่ในหลายอุตสาหกรรมนะครับ
เมื่อกี้ได้ยินพี่แอ๊กพูดถึงหุ้นหลุยส์วิตตองค่ะ เห็นว่ากองทุนนี้มีการลงทุนในหลุยส์ด้วย
จริงๆเราน่าจะได้ยินข่าวนะในช่วงสักเดือนที่ผ่านมาที่ว่านะครับเรื่องของเจ้าของเนี่ยกลายเป็นคนที่รวยที่สุดในโลกนะครับขึ้นแทนคนเก่านะครับเรื่องเจ้าของก็คือเจ้าของแบรนด์คือ แอล วี เอ็ม เอช นะครับก็จะมีหลายสินค้าอยู่ข้างในแล้วปีที่แล้วเนี่ย รายงานทั้งปีเนี่ยยอดขายโตในเกือบทุกกลุ่มนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเครื่องสำอางนาฬิกาแล้วก็อ c เซสซอรี่ต่างๆแล้วก็รวมของตัวกระเป๋าด้วยเนี่ยน่าจะเป็นตัวสะท้อนที่ดีเรื่องของแม้แต่ความกังวลเรื่องของภาวะเศรษฐกิจถดถอยเนี่ยแต่สินค้าเหล่านี้เนี่ยมันมีความ loyalty ซึ่งคนเนี่ยถ้ามีโอกาสก็จะกลับมาใช้ซ้ำมาซื้อซ้ำเป็นต้นครับผม
สุดท้ายนะคะ เรามาดูความน่าสนใจของกองทุนเปิดบัวหลวง Premium Brand หรือว่า B Premium กันค่ะ น่าสนใจยังไงคะพี่แอ๊ก
ครับกองนี้เป็นกองที่ลงทุนในกอง Master Fund ก็คือ Pictet
ค่ะ
Premium Brand นะซึ่งตัวกองเนี่ยจุดเด่นก็คือกระบวนการลงทุนที่ค่อนข้างชัดเจนเรื่องของการเอาเรื่องของการวิเคราะห์เชิงปริมาณเข้ามาวิเคราะห์ความพรีเมียมของแบรนด์ต่างๆทำให้ไม่ก่อให้เกิดความลำเอียงนะครับแล้วก็ทำให้ไม่ได้กระจุกตัวอยู่ในอุตสาหกรรมใดอุตสาหกรรมหนึ่งนะครับรวมถึงการวิเคราะห์ปัจจัยพื้นฐานควบคู่กันไปแล้วก็มีการกำหนดน้ำหนักการลงทุนนะครับไม่ให้ หุ้นบางตัวเนี่ยนะครับมีน้ำหนักมากจนเกินไปนะครับซึ่งก็ทำให้กองนี้เนี่ยมีการกระจายลงทุนในหลากหลายอุตสาหกรรมมีน้ำหนักการลงทุนที่เหมาะสม
เป็นกองทุนที่น่าลงทุนมากเลยนะคะสำหรับ B Premium ค่ะ และย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับผู้ที่สนใจลงทุนกองทุนเปิดบัวหลวง Premium Brand จะเสนอขายครั้งแรกในวันที่ สิบสี่ถึงยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นี้ค่ะ